สวัสดีครับอ๊อดบางเลนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัด kanjanaburi นะครับ พามาที่น้ำตกเอราวัณนะครับ เราแวะกันที่ตลาดสดเทศบาลตำบลเอราวัณนะครับ แวะทานข้าวกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวที่น้ำตก ที่นี่อยู่ห่างจากตัวอุทยานน้ำตกเอราวัณนะครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับ อาหารที่นี่ไม่แพงรสชาติดีด้วยครับ เมื่ออิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเดินทางกันได้นะครับ รถเบนซ์คันหน้านี้ขิงผมชัดๆเลยนะครับกจ56 ผู้ชายจะรู้กันครับ อายุเกิน 60 เข้าฟรีนะครับ และในส่วนของอัตราค่าบริการนะครับ คนไทยผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 30 บาท ค่าบริการสำหรับยานพาหนะนะครับ รถยนต์ 30 บาท รถจักรยานยนต์ 20 บาท เมื่อจ่ายค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ QR code จากหน้าจอนี้นะครับ น้องจะให้เอาโทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับ ถ่ายรูปเอาไว้เพื่อจะนำไปแสดงตรงจุดที่เราจะเข้าที่จอดรถนะครับ และสำหรับผู้ที่เดินทางด้วยรถประจำทางนะครับ ที่นี่นะครับมีรถประจำทางจากตัวเมืองจังหวัด kanjanaburi มาที่น้ำตกเอราวัณนะครับ ในส่วนของเวลานะครับ ผมก็ถ่ายรูปแล้วก็อินเสิร์ตมาให้ด้านนี้เลยนะครับ ในจอนี้เลยครับ ได้เวลาเดินทางนะครับ เราเข้าไปที่นี่น่าจะประมาณสักบ่ายสองนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยครับ การเดินเข้าไปที่ตัวน้ำตกของน้ำตกเอราวัณนะครับ ถือว่าสบายนะครับ เด็กๆเดินได้ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะเดินกันไปเรื่อยๆกับลูกกับหลานได้นะครับ ไม่ชันมาก แล้วก็มีจุดให้พักทางเดินค่อนข้างดีนะครับ เป็นทางลาดยาง สลับกับทางที่เป็นขั้นบันได ซึ่งทำไว้ดีนะครับ ทางอุทยานได้เทปูนแล้วก็ทำกันลื่นไว้ให้เราดีพอสมควรเลยครับ ผมไปที่นี่ช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงของหน้าฝนอยู่ครับ อากาศก็เลยดูชุ่มชื้นนะครับ บางครั้งก็จะมีฝนตกลงมาบ้างประปรายนะครับ ถือว่าดีนะครับ การมาเที่ยวน้ำตกแล้วก็เราได้เห็นน้ำเยอะๆนิดนึงนะครับ รู้สึกสดชื่นแล้วก็ต้นไม้ก็เป็นสีเขียวดูแล้วสบายตามากครับ ตรงนี้คือฉายานะครับของน้ำตกแต่ละชั้นนะครับ น้ำตกเอราวัณนะครับ มีทั้งหมด 7 ชั้นครับ ผมเคยขึ้นไปเมื่อตอนสมัยวัยรุ่นนี้ขึ้นไปถึงชั้นที่ 6 ที่ 7 เลยจำได้ แต่ก็ผ่านมาแล้วร่วม 20 ปีนะครับ ปัจจุบันนะครับทางที่ทำการอุทยานน้ำตกนะครับ ก็ มีข้อบังคับนะครับให้มีการเช่า ตัวของเสื้อชูชีพนะครับ ตรงนี้เป็นจุดบริการนะครับ มีอัตราค่าบริการเสื้อชูชีพ เช่าไม่เกิน 2 ชั่วโมง 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ก็ สมควรที่จะสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำนะครับ ลูกหลานเราก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะมีนักท่องเที่ยวหนาตานะครับ ทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ ฝรั่งต่างชาติค่อนข้างที่จะชื่นชอบกันมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติของไทยมากเลยนะครับ ที่นี่ก็เช่นกันนะครับ ฝรั่งเยอะมากเลยครับ ตรงนี้เป็นน้ำตกชั้นที่1นะครับ ไหลขึ้นลังนะครับ ชั้นนี้เหมาะกับการที่ หลายคนมาเช็คอินนะครับ ว่าฉันมาถึงน้ำตกแล้วสายชิล นะครับ ไม่ต้องการเดินขึ้นไปไกลนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ให้เล่นแล้ว พอแล้วฉันมาถึงแล้ว ชั้นที่1เหมาะกับคุณมากๆครับ เช่นกันครับผมก็ให้เด็กๆลงเล่นน้ำที่ตรงนี้นะครับพอดูแล้วก็น่าจะเหมาะน้ำไม่ลึกมากแล้วก็ไม่ไหลแรงมาก ประกอบกับว่ามีผู้ใหญ่คอยตรวจสอดส่องดูแลนะครับ มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ประจำตามจุดต่างๆของที่นี่นะครับ เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยต่างๆด้วยครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตกพรำๆแล้วก็สลับกับมีหนักบ้างในบางช่วงนะครับ น้ำตกชั้นที่2อีก 40 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ทางเดินนะครับ บางช่วงจะเป็นทางลาดนะครับ แล้วก็สลับกับขั้นบันไดอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ จะมีแบบทำเป็นเส้นกันลื่นไว้บ้างนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เวลาเดินโดยเฉพาะผู้ใหญ่แล้วก็ เด็กๆนะครับ ต้องระวังลื่นล้มด้วย มาถึงชั้นที่2แล้วนะครับ ชั้นนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาตานะครับ ทั้งที่มานั่งแคมปิ้งนะครับ มานั่งทานอะไรกันกับครอบครัวนะครับ รวมถึงคนที่ลงไปเล่นน้ำด้านล่างนะครับ ตรงนี้น้ำตกค่อนข้างที่จะ ลดหลั่นกันสูงหน่อยนะครับ มีเสียงน้ำตกค่อนข้างดัง ไม่ใช่เสียงจากไมค์นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นที่3กันครับ ในวันที่ไปนะครับ ก็ฝนจะตกสลับกับหยุดอย่างเงี้ยครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็เปียกแล้วนะครับ ขอเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ที่ถ่ายมาทั้งหมดนี้นะครับ ถ่ายจาก iPhone 15 ครับผม แล้วก็ใส่ไม้กันสั่นนะครับ Moza Mini เข้าไป ถือว่าข้อดีข้อหนึ่งของ iPhone 15 ที่ลองมาประมาณเดือนกว่านะครับ ถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ แล้วก็ ผมชอบเลนส์ เดิมๆของมันเนี่ยนะครับ มุมกว้างเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานท่องเที่ยวทั่วไป โดยที่ไม่ต้องพกกล้องใหญ่เลยนะครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้คือสะพานตรงชั้นที่3ของน้ำตก erawan นะครับ ถ้าจะถามความทรงจำของผมกับที่นี่นะครับ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เรียนปวสงั้น จำได้ว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับ แล้วก็แจ็คพอตด้วยครับวันที่มาฝนตกหนักนะครับ เหมือนจะมีน้ำป่านะครับ น้ำที่ไหลลงมาจะเป็นน้ำที่ค่อนข้างที่จะข้นๆน้ำลูกรังนะครับ ตามทางเดินต่างๆเต็มไปด้วยน้ำเลยก็ต้องรีบ รีบเดินลงมานะครับ คนนักท่องเที่ยวก็เริ่มหนีเริ่มทยอยลงมากันหมดจำได้อย่างนี้ สุดท้ายนะครับผมก็ตัดสินใจจะเดินกลับนะครับ เพราะว่าฝนมันตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ประกอบกับฝนมันตกหนักไงล่ะครับ สุดท้ายก็เลยต้องจบทริปน้ำตกนะตรงนี้นะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนหันมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ น้ำตก erawan นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ อยู่ในจังหวัด kanjanaburi เรานี่เองนะครับ มีที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงมากมายนะครับ ลองมาเที่ยวกันดูครับ วันหยุดนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ